สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายแต้มมาเข้าป่าเห็ดเด้อจ้าเด้อ มาเบิง ดอกแรกแหกหมาน มาเบิงยายแต้มเด้อมา อยากเห็นบ่พี่น้อง อยากเห็นบ่จ้า อยากเห็นบ่จ้าเราเห็นบ่เนี่ย ดอกแหกแม่แหกหมานนะจ้าเด้อ เห็นบ่มาเก็บเห็ดเด้อจ้าเด้อมาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดกับยายแต้ม เพิ่งได้ปีนี้เพิ่งได้มาครั้งแรกได้จ้ะเนี่ย มันแห้งแล้งหลายมันบ่ค่อยมีเห็ดจ้ะ ฝนมันบ่ตกนะจ้ะเนาะ ไปเฮาติดตามดู
โอ้ย เดี๋ยวสะดุด ก็ยังมองเห็นเนาะ โอ้หนักขนตา
ขนตา มื้อนี้มาแบบขนตาหนักๆได้จ้ะเด้อเลียวบ่ค่อยเห็นเห็ดปานใด เห็นบ่จ้าเห็ดจ้าเห็ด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 พี่น้อง จ้าเห็ด จ้า จ้า ไปไปพี่น้องได้แล้ว นี่ค่ะนี่ได้นะจ๊ะพี่น้องค่ะ เก็บไปก่อนนะจ๊ะเนาะตัดขาที่หลัง เห็นไหมจ๊ะพี่น้อง ถ้ายังจะมาคนเดียวนะจ๊ะเนาะ มาจ้ะพี่น้องได้4 ดอกนะจ๊ะ เดี๋ยวตัดขาก่อนพี่น้อง อยากเกิดอะจ้ะแต่มันแห้งหลายเนาะจ้ะเนาะ เห็ดมันก็อยากเกิดอยู่ ขายาวๆพี่น้อง ได้4 ดอกจ้ะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องพากันเห็นบ่จ้า เห็ดจ้า เห็ดจ้าละ เห็ดจ้า ได้อีกแล้ว จ้าพี่น้อง มาจ้า โอ้ ขาขาดหัวขาด นี่สองดอกนะจ๊ะเดี๋ยวตัดขาเห็ดกัน ได้อีกแล้วพี่น้อง ถ้ามันขึ้นมันก็สิขึ้นใกล้ๆกันนะจ๊ะเนาะ บ่ทันได้แก่นะจ๊ะเนาะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ พอได้กินนะจ๊ะ บ่หลายดอกจ้ะ บ่คือทุกปีนะจ๊ะเนาะ หายากๆนะจ๊ะ เห็นบ่พี่น้อง ขายาวๆ มันแล้งนะจ๊ะเนาะ มันแล้งหลาย เห็นบ่ ตัดขาให้นะพี่น้องเอ้ย ทางประเทศอื่นเขาคือหลายแท้พี่น้องเห็ดอ่ะ ทางอังกฤษคือบ่ค่อยมีจ้ะ อยากมีโมเมนต์แบบว่า อุ้ย ไปหาบเอานะจ๊ะเนาะ หาเห็ดกับยายแต้มนะจ้า อันนี้บ่ทันได้เฒ่านะจ๊ะเนาะ พอกินได้อยู่นะจ๊ะเนาะ ไปหาต่อจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่จ้า อ่ะ ยายแต้มเก็บก่อนจ้ะ ตุมุติมิพี่น้อง นะฮัก นะฮัก นี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่จ้ะ ตุมุตุมิ อ่ะ เห็นบ่พี่น้อง ฮัก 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 นะจ๊ะเนาะ พี่น้องมาลุ้นเห็ดผึ้งหวานพี่น้อง ดอกบักใหญ่บักโต มันเฒ่าบ่พี่น้อง เฒ่าแล้วพี่น้องจ้า เฒ่าแล้วไว้เฮ็ดเป็นเสี้ยนะจ๊ะเนาะ มาเบิ่งดอกนี้เด้อสัน โอ้ย ดอกนี้เฒ่าบ่ เฒ่าคือกันพี่น้องเอ้ย เนาะ ดอกบักใหญ่เนาะจ้ะพี่น้องจ้า เฒ่าแล้ว โอเค จ้า เดี๋ยวไปหาใหม่ ย่างมาทั่วสิพ้อพี่น้องเอ้ย งามงามจ้ะ เห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะ อันนี้ได้จ้ะ ได้เห็ดผึ้งหวาน แล้วก็ตัดขาเพิ่น คือมีดอกเดียวละพี่น้อง เบิ่งได้พี่น้อง คือมีดอกเดียว ทำไมถึงกล้าเกิดดอกเดียว โอ้ยพี่น้องหมักชัดนัดหน่วยงานอยู่เลยเนาะจ้ะเนาะ หน่วยใหญ่อยู่เนาะจ้ะ พออีกแล้วจ้ะเห็ดผึ้งหวานนะจ้ะเนาะ จ้ะพออีกพออีก มีบ่พี่น้องมีอีกบ่ นี่จ้ะ มีอีกแล้วพี่น้อง นี่จ้ะได้อีกได้อีก มันอยู่น้ำปลาโอกแล้วจ้ะเนาะ ต้นโอกนะจ้ะ ยายตัดขาก่อนเด้อ ค่อยเบิ่งเอาเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง ตากะสิไล่ๆจากหน่อยนะจ้ะเนาะ พี่น้อง ขานะจ๊ะ หาไปอีกก็นะจ๊ะเนาะ ย่างหาจนตาลายพี่น้องเอ้ย เนี่ยมันสีเดียวกับอันใบไม้เนาะจ้ะเนาะ จ้ะ คือว่าเกิดหลายๆนะจ๊ะคือเกิดหน่อยแท้จ้ะ มาหาบางปีก่อนมีอีกบ่นะจ๊ะเนาะ พี่น้องมาตัดขา อยากได้วิดีโอก็อยากได้เนาะพี่น้องจ้ะหาเห็ดตาก็เลี้ยวเบิ้ง สอดส่องนะจ๊ะ จ้ะเนาะ พอก็พากันขี่จักรยานนะจ๊ะ ไม่เป็นตาญาติแล้วนะจ๊ะปลาเนี่ย เพราะว่าเขาขี่จักรยานกันมาเรื่อยๆอยู่นะจ๊ะเนาะ นี่นะจ๊ะ นี่คือเห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะเนาะ ขี่จักรยานมาเป็นตาญาติดอกจ้ะ หาอีกก็นะจ๊ะเนาะ พี่น้อง มาเบิ่งขา ว้าว เป็นไรเป็นไร ชมบรรยากาศนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อัน เดี๋ยวยายแอมสิขอเก็บเห็ดต่อก่อนนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวจังไรจังพอกันคลิปหน้าได้อจ้ะ เอามาบรรยากาศให้เบิง ในสวน อันนี้ต้นโอกนะจ๊ะเนาะต้นโอก ฝนตกนะจ๊ะอยู่ข้างนอกฝนตกแต่อยู่นี่ต้นไม้มันหนานะจ๊ะเนาะ มันก็เลยบ่โดนนะจ๊ะ บ่โดนฝนนะจ๊ะข้างนอกฝนตกนะจ๊ะ หายากนะจ๊ะประเทศอังกฤษหาเห็ดนะมันบ่คือ ทางอื่นนะจ๊ะเขตอื่นเขาคือหลายแต่นะจ๊ะเขาคือหาง่ายแต่เห็ดนะจ๊ะเนาะ อันนี้หายากใบไม้ก็สีเดียวกันอีกเดี๋ยวก็บ่เห็น นะจ๊ะเนาะเอาไปคลิปนี้แค่นี้แล้วจ้ะพอกันคลิปหน้าได้จ้ะเด้อ ให้เบิ่งธรรมชาติจ้ะบ๊ายบาย สวัสดีจ้ามาสรุปผลงานเฮาเด้อมื้อนี้เด้อว่าได้เท่าใดมาเบิ่งเด้อมาเบิ่งเห็ดมาสรุปผลงานเด้อจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่ายายได้เท่าใด
ซื่อ
นั่งได้
ป๊าด
มาเบิ่งเห็ดเด้อ
ป๊าด
ไป
ว้าว
หามากะ
ป๊า
โคอยู่นี่ก็พากันเฮ็ดขายเฮ็ดหยังเราก็ล่างไว้ถ่าเด้อนี่ก็สิไปเฮ็ดงานเอาเงิน
ด ป๊าด อันนี้แค่จักชั่วโมงนี่
ฮะ
จะเป็นจักชั่วโมง
3-4 ชั่วโมงนี่ล่ะ
ป๊าดเจ้
ไปวัง10 โมงนี่เนาะ
โอ้ my god โอ้ยตื่นเต้น
เอาเลี้ยงงามๆเลี้ยงงามๆ
ตื่นเต้นเด้ตื่นเต้น
เลี้ยงงามๆเลี้ยงงามๆ
ป๊าดดอกเห็ดแหม่พี่น้องแม
กินใหม่ๆแกงใหม่ๆว่ามันนั่นแท้ว่าแท้แท้
ว โอ้ย ซุมนั้นมันสิได้บักบวบไหมเจ้าบ่ล่ะ หามันนี่ข้อยก็ลืม
แกงใส่หน่อไม้เด้อ
โอ้ แกงเห็ดใส่น้ำปลาดอกนี่แม่เจ๊
อันนั้นเห็ดผึ่งหวาน
โช โว้โว้โว้อุ้ย
เดี๋ยวบ้านยังมีอีกยังมีอีกเยอะ
ป๊าดโอ้ข่อยอ่อนซ้อนหายหากินคน
หวานสิบ่ออกเนาะเห็ดเนาะ
ป๊าด
ได้หลายคือเก่า
ไปอีกสักอย่างเจ้าน่ะ
ว่าสิไปวันอังคาร
โอ้ย ปลาเก่าตินี่
ก็ป้าไปหาอะไรเห็ดผึ่งหวาน
อุ้ยเอ้ยเอ้ย
ตรงนี้เห็ดผึ่งหวาน
ป๊าด อีพ่ออีแม่
มันซ้ำเอา
อีพ่ออีแม่อุ้ยหีเฮียน่ะ
เห็ดผึ่งหวาน
หักซ้ำหักหัวเอามา ป๊าดอันบ้านเฮาสิได้กินจั่งซี้บ่เอา
พี่น้องเห็ดผึ่งหวาน
จ้ะ อันนี้คือดอกใหญ่แท้มันเฒ่าแล้วติ
บ่มันไม่ได้เท่า เขาเสียมาอย่างไร
ป๊าด อุ้ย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  เลี้ยงก็ซ้ำเลี้ยง เลี้ยงเท่าที่เลี้ยง
มันทับไปแล้วมันซ้ำบ่เห็นบ่เนี่ย
อืม
เห็ดผึ่งหวานมันซ้ำไว้มันซ้ำง่าย
อืมอืม อุ้ยมีฮอดอันนั่น โอ้ยบ่ธรรมดา อืม โอ้
ไม่ธรรมดาอะอะไม่ธรรมดา
บ่ธรรมดา
หวานสิบ่ได้เห็ดไหม
ป๊าด ไอ้ยิ้มได้หลายบ่
ได้พอๆกันนี่ล่ะ
เออไอ้ยิ้มก็หาเก่งเนาะ
นี่เห็ดผึ่งหวานมันซ้ำ
ป๊าดเจ๊เป็นหยังดอก
ไว้
หลายแฮง หลายแฮง
ขาวก็อัดแปะ
อุ้ย
แน่นๆ
คือบ่ชวนยายตุกไปหาเนี่ยตุก
มันบ่ได้ชวนไผนะไปกับคนอื่นเนาะ
จ้ะ ว่าบางเทื่อชวนเล่ากับร้อน <laughs> เบิดละไป
หมดแล้ว
อ่ะโอเค
นี่แหละพี่น้องผลงานจ้า เอาให้ชมจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า เด้อจ้า บ๊ายบาย